สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเป็นการรีวิวที่บอกเลยว่าไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนแน่นอนค่ะ
สวัสดีครับ
เพราะว่าเราจะรีวิวแบบ international ค่ะ
ใช่ครับ
สำหรับในวันนี้นะคะ เราก็มากับชุดแต่งทั้งสองสไตล์ค่ะ ให้คุณลูกค้าเลือกแล้วเรามาดูกันนะคะว่ารีวิววันนี้จะเป็นภาษาอะไรค่ะ เริ่มเลยอ่ะ three two one สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะน้องเก๋
ครับผม
อยู่กับใบเตยนะคะเซลล์ตัวไล่ขายฟอร์ดจ้า
ครับผม แล้วก็เก๋เยี่ยมยุทธขายฟอร์ดครับ
นี่
เป็นไงครับ
อย่าตกราวได้อย่าตกราวได้
<laughs> ครับผม
<laughs> มือนี้เป็นวันดีสีสีมือนี้เป็นวันดีจ้า สำหรับมือนี้จ้ะ
ดีทุกมื้อดีทุกวันดีแล้วก็ดีทุกเวลา
แมนค่ะแมนค่ะแล้วก็มื้อนี้นะคะ
ครับผมแมนครับ
ก็เราก็มี ของแต่งดีๆมาให้
แมนครับวัน ชุดแต่งแบบไหนบ้างครับพี่เตย
มื้อนี้นะคะ เริ่มจากตรงนี้เลย มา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 เบิ่งกันค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ มามามา
อันนี้นะคะ อันเขาเอิ้นอันว่าอย่างก็ ชุดแต่ง
ชุด X X เอ๊ะเดี๋ยวนะ
เก๋
Extreme
บอแมน
X Venture
บอแมนนี่เอ็กเซนเจ้าบ่ได้
แมน อ๋อ
X Venture เออ
อ๋อ มันคือ X Venture
ก็ แมนค่ะ กับชุดแต่งนี้ลูกค้าสามารถเพิ่มตังค์ได้เลยค่ะ
X Venture อ่าฮะครับ
เพียงแค่20,000 บาทวะน่ะเอ้ย คือถูกเนาะ
จากราคาเดิมเท่าไหร่ครับพี่เตย
หลักชุดแต่งอันเนี้ย จริง ๆอ่ะมันบ่ได้แถมเพิ่นดอก
อ๋อ
แต่ว่าอันเนี้ยมันสั่งเพิ่มได้
อ่าฮะ
เออ เพิ่มอีก20,000จ้า
อ๋อมันเป็นจังซั่น
เพิ่มจาก 20,000เออเพิ่ม 20,000 ได้ชุดแต่งงามๆจังสี่เด้
อ๋อเป็นจังซั่น ครับ อ่า
เรามาเบิ่งกันอุ๊ยเราตกลาวตกไทยอุ้ยว่าสั่นเนาะ
อ่ะ
มาเบิ่งกันค่ะว่าชุดแต่งที่
มีอีหยังแน่
แอน
มีอย่างแน่
หมู่เจ้าเพิ่ม20,000แล้วหมู่เจ้าสิได้หยังเอา
อ่าครับ
มาเริ่มเลยเด้อ โตที่เห็นอยู่นี่จ้า เป็น Everest Sport เด้อค่ะเด้
เป็นไงครับสวยงามครับงานสวยงาม
อพ่อแม่พี่น้อง แมนค่ะ
สีดำ
ในส่วนของกระจังหน้า เอาตกไทยเสือจอย <laughs> เว่าไทยเบิดเว่าอีสานว่าแข็งแรง
อีสานอีสานน่ะอีสาน
เว้าภาษาอีสานว่าแข็งแรง
อีสาน สีดำด้วยครับอันนี้เป็นสีดำดำเงานะครับเนาะ
แมนค่ะ อันนี้กระจังหน้า
ก็จะเป็นตัว อักษร FORD
แมนค่ะบ่ซ้ำไผเพราะว่ามันแต่งออกมาจากฟอร์ดเลย
ก็คือสั่
บ่แม่นซัพพลายเออร์นอกเด้
งรถมาชุดแต่งเขาออกมาแบบนี้เลยนะครับ
แมนค่ะ สั่งออกมาจังซี่ก็ได้ชุดแต่งออกจังซี่เลย
อ่า อ่า
แล้วก็มาพร้อมกับประกันอีกตั้ง5ปีเด้ค่ะ
พอก็คือมีประกันมาพร้อมกับชุดแต่งนี้นะครับ
แมนแมนค่ะ ในส่วนของกระจังหน้านี่ค่ะ
ครับผม
บ่ซ้ำไผเพราะว่า FORD คันตะกี้เนาะหลายๆซัพพลายเออร์เนาะมันก็จะเป็น
ครับ ครับ
FORD โตใหญ่ๆอันนี้มาโตหน่อยๆแต่ว่าโอ้ยมันสวยเด้ล่ะ
เออ
เออ ในส่วนของกระจังหน้าเพิ่นนะก็เว้าในส่วนของโต
กล้อง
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 กล้องหน้าให้พร้อม
หน้า
เพราะว่าโตนี่เป็นอย่างมันเป็นสปอร์ตบวกแพ็กเกจไหม
อ๋อ
เพิ่มอีกอยู่ 58,000ก็ได้กล่องมองรอบคันเลยแล้ว
แพ็กเกจ อ๋อ ที่ว่า มีกล้องมองรอบคันแล้วก็มี
แมนจ้ะ
stop and go ให้
แมน
มี lane keeping พร้อม
แมน Adaptive Cruise Control
อ๋อ โอ้
โอ้ย
ครบ
คันว่าให้แปลว่าเป็นภาษาลาวก็ว่าว่าถึงเลยล่ะบ่ถอง
<laughs> ครบ ครบเลยรุ่นนี้
ว่าบ่ถองแมนค่ะ
ใน นะในราคาเท่าไหร่ครับในราคาเท่าไหร่ครับชุดนี้เลยเอาพร้อมชุดแต่งนี้เลย1.6
หนึ่ง
ล้านไหม
อ๋อ แม่นประมาณนั้นค่ะ
นะครับ
ประมาณนั้นเจ้ามูเจ้าไปบวกเอาเอง
ถ้า เออถ้าไม่รวมชุดแต่งรถบวกแพ็กเกจเนี่ยครับมันอยู่ที่ราคา1,580,000 บาทนะครับถ้าบวกชุดแต่งนี้เข้าไปก็เพิ่ม20,000 เอง
แมนจ้ะ แมนจ้ะ
ได้เยอะแยะเลยเอาโอเคพี่เตยดูต่อครับ
นี่มาในสุดแต่งอันนี้นะจากกระจังหน้าก็ได้แมันบอกค่ะ แล้วก็มาไอ้ตรงโซนสเกิร์ตด้านหน้า
อืม สีดำ
เพิ่นก็เปลี่ยนมาให้พร้อมเด้อันนี้ที่บอกอ่ะ
เนาะ
มันได้มาเบิดเด้ล่ะ
อ๋อ
เออ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ แล้วก็มาเบิ้งข้างบนนี่
อ่า
นี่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 
ครับ
แนวการใช้สอยนี้ มันเป็น rack หลังคาของ ARB อุ้ยคุณน่ะ คันไปซื้อข้างนอกแพงเติบเด้
โอ้จักบาทเนี่ยครับ
แพงหลายเด้ล่ะจ้าก็อย่างแต่ว่ามันแพงนะ แต่ว่ามันได้
อ๋อมันเป็นของดีนะเนี่ยครับ
มัน แม้มันใช้สอยได้หลายแล้วก็เบิ้งสิล่ะ
อ่าเป็นอลูมิเนียมอย่างดีเลยครับ
แมนค่ะ ใช้งาน
โอ้แข็งแรงนะครับ
ใช้สอยได้ดีอย่างแห้งแล้วก็เนี่ยไม่ว่าสิเจ้าสิไปเองอย่างก็ไปออกทัวร์ไปออกทัวร์ไปแคมปิ้งไปจ้างว่าไปใส่น่ะ
แคมปิ้ง บรรทุกได้ บรรทุกได้บรรทุกได้
มันก็ใส่ของใส่สัมภาระได้เบิร์ดคันว่าเจ้าโดนเมียถิ่มนะ
อ่า <laughs> ยังไม่มี
เอาที่นอน
ยังไม่มี
เอาที่นอนมาใส่เลย
ความยาวของมันเนี่ยครับพี่เตยเท่าไหร่ครับเนี่ยน่าจะประมาณ2 เมตรได้เนอะ
เจ้าก็อย่าถามลึกหลายความว่าหู
หลังคาเลยเนาะ มันได้ทั้งยาวทั้งหลังคาเลยนะครับเนี่ย
เอาให้เบิงอ่ะ อันเนี้ยเรือพายัพใส่ได้เด้เนี่ยเอาเรือใส่ได้ไม่ว่าหมูเจ้าสิใส่
เรือคายักเรือคายัก
คนเล็กคนไม่
ได้หมด
อันนี้ก็คนได้
ได้หมด
ไม่ว่าเจ้าจะ เปลี่ยนเป็นอย่างก็ใส่เต้น
ใช้เต้นครับ
ใส่เต้นเวลาไปออกแคมปิ้งน่ะหมูเจ้าก็ใส่ได้
อ่า สมมุติว่ากลับต่างจังหวัดแล้วขนของไม่หมด
แมน
ขโมยข้าวสารกลับบ้านก็ใส่ข้างบนได้
เออ <laughs> แมนแมนแมนปีใหม่นี่เนาะ
อ่าครับผม
ปีใหม่เนี่ยหมูเจ้า
คุ้มเลย คุ้มเลยคุ้มเลย
ส่วนมากกลับบ้านนอก
ครับ
คนหยัง
ขนข้าวข้าวสาร
ข้าวสาร ข้าวสาร
ใส่หลังคาได้เลย
แมนค่ะ
รับน้ำหนักได้150 โล
แมน
อ่า
ข้าเจ้าขึ้นไปเนี่ยโอ้
เหลือ
บ่พังเด้
ไม่พังครับไม่พัง
โอเค แล้วก็มาโซนข้างๆนี่โอ้สติกเกอร์ลายนี่
ครับ อ่า
เป็นลายเฉพาะเด้นี่
มันเป็นยังไงครับพี่เตย
เนี่ยเป็นลายเฉพาะของเจ้าดิเพิ่ม 20,000เจ้าก็ได้อันไอแนวสติกเกอร์พร้อม
อ๋อ
แล้วก็นี่ซุ้มล้อให้พร้อมแมนเพิ่ม2
อืมมีซุ้มล้อด้วย
บาทค่อยว่าคุ้มเด้อล่ะนี้เนาะ
คุ้มคุ้มครับคุ้ม
ส่วนของข้อไฟท้ายอีกคุณอ่ะป้าดคือได้หลาย เพิ่ม20,000คืออะไรไอเนี่ยแค่ rack หลังคาเองเจ้านี่
ก็คุ้มแล้ว 20,000 เอออลูมิเนียมทั้งอันแข็งแรงครับ
คุ้มเลยเด้อนี่ ฮะ เออ
ไฟท้ายมันมีคิ้วขอบไฟท้ายมาให้ด้วย
แมนแมนแมน เออ นี่ขอบไฟท้ายมาให้พร้อมนี่เดี๋ยวล่ะโอ
ครับผม้ มีคิ้วขอบไฟท้ายมาด้วยเนาะพี่เตย
ซื้อว่าปีนี้เนาะ
ครับ
คุ้มคุ้มหลายๆคุ้มแห้ง
คุ้มสุด อ่ะ
หาหมูเจ้าอยากได้เจ้าก็โทรหาพวกคอยเด้เด้
ครับผมแล้วมาดูอีกคันนึง
เออ อ่ะมาเบิ้งมาเบิ้งมาตามมาเบิ้งค่ะ
ครับ อีกคันนึงนี่จะเป็นคัน่
นี
สปอร์ตเหมือนกันนะสปอร์ตเหมือนกันเนาะพี่เตยครับสปอร์ตเหมือนกัน
แมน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 จ้ะ อันนี้ชุดแต่งนี่บอกเลย มูเจ้านี่คุ้นตากับไอชุดแต่งวิกเตอร์แม่นบอก
อ่า ครับ
อ่ะแต่เนี่ยมันบ่แมนชุดแต่งวิกเตอร์เด้ออันนี้มันมาใหม่
อันนี้มันมาใหม่
มาใหม่เลยตัวนี้ตัวเนี่ย
มาใหม่เลยเพิ่งเปิดตัวเมื่อวันจันทร์ที่แล้วใช่ครับเพราะว่าเราไลฟ์สดกันอยู่
เอ อ เขาคืออัปเดตแท้วะ
<laughs>
<laughs> อัปเดตเนาะ
ใช่ใช่เปิดตัวใช่ครับ
อันเนี้ยมีของใหม่ๆ
อืม
ผู้ขายนี่ก็เอามาให้เบิ่งเลยอันนี้ คันมองไกลๆมันก็จะเหมือนชุดแต่งวิกเตอร์บอกแต่อันนี้บอกไว้ก่อนเด้ออันนี้มันเป็นชุดแต่ง
อ่าใช่แต่ว่า
Defender
Defender
Accent
มันจะ Defender ครับ
Defender
มันจะเป็นช่องลู่ลมเนาะครับลมจริงๆถ้ามองเผินๆก็เหมือน
Defender แมน อันนี้ไว้ละ
BM เนาะ
ใช่
อันนั้นก็เหมือนอีกค่ายยุโรปเหมือนกันแต่จริงๆของเรามันก็รถยุโรปแล้ว
แมนอันนี้ อันเนี้ยมันมีช่องว่างไว้เพื่อเห็นอย่าง มันไว้ระบายอากาศ
อากาศระบายได้ดีครับอ่า
กันฮ้อนเครื่องมันฮ้อนเนี่ยเครื่องมันจะน็อกมันบอกแต่เนี่ยระบายอากาศได้ดีค่ะ
ครับผม อ่า อืมฮึ
แล้วก็มีช่องเอาไว้สำหรับกล้องหน้าให้พร้อมด้วยนี่
ครับผม
ชุดแต่งตรงนี้ก็ได้เป็นกระจังหน้าตรงนี้
อ่า
เอ้ยตกไทยตกไทยตก ไอชุดแต่งกระจังหน้าเนี่ยมันก็จะเป็นชุดแต่งแบบนี้แล้วก็มาพร้อมกับไฟ LED นี
ตรงนี้มันมีไฟ่ให้ด้วยเนาะ
แมนแม่เป็นโลโก้เอเวอเรสต์คันว่าเปลี่ยนเป็นแรงเจอร์เพิ่นก็สิเปลี่ยนเป็นแรงเจอร์ให้พร้อมเด้
มีไฟด้วยเป็นโลโก้เวเลส ครับผม แล้วข้างล่างผมเห็นเนี่ย
ข้างล่างนี่
มีไฟตัวนี้มาด้วยเนี่ยครับมันจะเป็น เวลาเราเปิดไฟเนาะไฟหรี่มันก็จะขึ้นพร้อมไฟตัดหมอกใช่ไหม
แมนจ้ะแมนจ้ะแมน
ตัวเนี้ย มันจะขึ้นพร้อม ไฟตัดหมอกเลยครับ
อันเนี้ย
อันนี้ก็ชุดกระจังตัวเนี้ยมันก็จะมาแบบใหญ่ๆอย่างนี้เลย
แมนแมน
ดูสวยงามเนาะ
ไอเนี่ยเขาเอิ้นว่าสเกิร์ตด้านหน้า
สเกิร์ ตกันชนหน้าเนาะ
แมนแมนอันนี้สามารถบอกได้เด้
กันชนหน้า
สามารถเปลี่ยนสีก็ได้เจ้าสิโอ้ยรถสีขาวเจ้าจะเปลี่ยนเป็นสีขาวตัดขอบดำอันนี้คือสั่งได้เบิดเด้ล่ะ
อ่า อ่าครับ
ก็ตามใจเจ้าโลดโจรจากจะได้แบบใดเจ้าก็ดีไซน์เอ๊ะดี
อ่า
คันเจ้าอยากได้จังใดเจ้าก็ดีไซน์เอาเองโลด
ดีไซน์ อ่าครับผม
บอกน้องเซลน้องเซลก็สิจัดให้เนาะ ทำไมค่อยว่าเราบ่ท้องพยายามจะเล่าก็ไปอยู่ LA มานานค่ะก็เลยไม่ค่อยท้องกับภาษาไทย
อยู่ LA มาโดน
โดนเติบค่ะโดนเติบ
โดนเติบครับ
LA มาโดนเติบ
อ๋อ
และในส่วนของโตนี่เนาะมันก็มาพร้อมกับไอ้ตรงคิ้วล้อเนาะ
มีซุ้มล้อมีซุ้มล้อนี่นี่นี่
ขายเนี่ยขายเนี่ยขายเนี่ย
ตัวนี้มีซุ้มล้อมาให้ด้วยเนาะ
นี่คิ้วล้อ บางคนคือจะเอิญว่าคิ้วล้อบางคนก็จะเอิญว่าสุ่มล้อคำว่าข่อยสิเอิญก็สุ่มเล้าไก่เนาะ
เอาก็ซุ้มล้อ <laughs> อันนั้นซุ้มไก่
เอาสุ่มไก่เนาะ
เออแต่ว่าคิ้วล้อของเขาเนี่ยครับหรือซุ้มล้อเนี่ยเนาะมันจะประมาณ4 นิ้วมันจะเล็กหน่อยนะครับแต่ว่ามันก็จะดูพอดีกับตัวล้อมันจะพอใส่แล้วล้อมันจะไม่มุดเข้าไปข้างใน
แมน แมนแมนจ้ะ
ไม่สาม ใส่ล้อเดิมก็ได้ครับมันจะดูสวยงามถ้าใส่ล้อ รุ่นใหม่เข้ามาหรือว่าเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางเนี่ยก็จะให้มันดูเต็มซุ้มขึ้นก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกเนาะ
มูเจ้าก็อย่าหาใส่หลายเนาะเอาแม็กแบบพอดีพอดีแม็กขอบ20นะบ่ต้องออฟเซ็ตหลาย
เออ ยางแบบเนี้ย ยางแบบเนี้ยวิ่งได้4-5 ปีพอเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางปุ๊บไม่เกิน2
แมน
ปีครับน้องพี่อยากเปลี่ยนยางเดิมครับมีเยอะครับ
เขาว่าจังไหน ยางเดิมๆเพิ่นก็ดีอยู่แล้ว
ใช่
นิ่ม
ครับผม
แต่ว่าคันหมู่เจ้าอยากแบบออฟโรดแบบ สมบุกสมบันหลายๆ เจ้าก็เปลี่ยนไป
ใช่แล้วก็เปลี่ยน
แล้วแต่ความชอบความสไตล์
เพราะว่ายางกู๊ดเยียร์ตัวเนี้ยฟอร์ดเขาได้ทดลองแล้วว่ามันดีจริงเขาถึงเปลี่ยนเป็นยางรุ่นนี้นะครับผม
แม่น
ประหยัดน้ำมันด้วยเนาะ
แม่น
เงียบด้วยเบาด้วยครับ
แม่น
ครับ
แม่น เออโอเค
รุ่นนี้มันก็ไม่มีอะไรมากเนาะพี่เตยใช่ไหมเขามีแค่กระจังหน้าแล้ว
อันเนี้ยมันก็
กันชน
แค่เปลี่ยนเรื่องของกระจังหน้าเนาะแล้วแต่ความชอบผู้ใดมักจังใดก็บอกน้องเซลไว้เนาะ หมู่เฮาทีมเจ้าดอกทานตะวัน
ทีมเจ้าดอกทานตะวันนะครับ
ก็ฝากโตฝากเป็นกำลังใจแล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้หมู่เฮาพร้อมเด้อ
ครับผม ฝากติดตาม
แม่
ไลค์ในช่องด้วยนะครับ หรือว่ามีคลิปดีๆในช่องเราก็จะเอาลงไปเรื่อยๆนะครับรถสวยๆรถงามๆรถแต่งหล่อๆเท่ๆอย่างนี้ครับเราอัปเดตให้ตลอดนะครับ
โอเค สำหรับมื้อนี้
สำหรับมื้อนี้ครับพี่เตย
ขอละโตไปก่อนไป
ครับขอลาโตไปก่อน
เว้าลาวก่อนเด้อค่ะ เพราะว่าเว้าลาวบ่ถองก็ต้องกราบขออภัย เด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ
โอเคสวัสดีครับ